โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม <laughs> ไว้แป๊บหนึ่งทุกคน เอ่ย รู้สึกคัดจมูก <laughs> ช่วงนี้อากาศหนาวนะฮะ ดูแลสุขภาพกันด้วยตอนนี้ผมเริ่มเป็นหวัดแล้วน้ำมูกเริ่มไหลนะฮะ <laughs> เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้สวัสดีไปแล้วเนาะใช่ไหม วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random นะครับผมมาอยู่กันในเกมลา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  Roblox นะครับผม map Angel Stitch Prison Run Obby นะครับผมใช่ซึ่งเจ้าสติชคือเจ้าตัว ไอแบบเนี้ยแบบที่เดินอยู่เนี้ยนะฮะแต่เป็นสีฟ้านะครับอันนี้เป็น Angel Angel นางฟ้านางฟ้าสติชพอเป็นนางฟ้าแล้วเปลี่ยนเป็นสีชมพูเลยเหรอ <laughs> นะฮะ โอเค นางฟ้าสติช Prison Run นะฮะ ไปลุยกันเลยไปลุยกันเลยโอ้ย เริ่มรู้สึกรำคาญรูจมูกตัวเองนะฮะ น้ำมูกเริ่มไหล เฮ้ยเมื่อไหร่อากาศหนาวมันจะหมดไปสักทีนะฮะจริงๆก็อยากให้มันหนาวอยู่หรอกแต่ว่าไม่อยากให้หนาวขนาดนี้นะฮะหนาวจนเป็นหวัด ถ้ามันหนาวแบบ พอให้อากาศดีมันก็โอเคอยู่แต่นี่มันหนาวเกินนะฮะ นี่ก็ผ่านปีใหม่มาตั้ง11วันแล้วทุกคนยังไม่ อากาศยังหนาวอยู่เลยแล้วหนาวมากด้วยหนาวจนเป็นไข้โอ้โอ้ Angel Stitch ตามมา วิ่งแล้วอ้าวเหมือนเขาจะวิ่งช้ากว่าเรานะเนี่ย <laughs> คุณวิ่งช้ากว่าผมอีกอ่ะ ผมแซงไปไกลนะฮะ เราไม่จำเป็นต้องกลัวเขาเลยนะเนี่ยเพราะเขาวิ่งตามเราไม่ทันด้วยซ้ำนะฮะ ย่าสวยงามสวยงาม อีเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือนเสียงผู้ชายร้องโอ้เมื่อกี้นะฮะ อย่าบอกนะว่าคุณแองเจิล เสียงนั่นเสียงคุณหรือเปล่า <laughs> นะฮะ คุณเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอทำไมเสียงคุณเป็นอย่างนั้นนะฮะ เสียงโอ้เมื่อกี้นะฮะได้ยินปะ อ้าวสวัสดีครับคุณผู้หญิง ผมทองคุณยืนทำอะไรอ่ะอ้าวหายไปแล้ว สงสัยเขากำลังออกเกมแน่ๆนะฮะโอ้ยเกมนี้ก็สนุกดีนะทำไมไม่เล่นให้จบนะฮะ หรือว่าคุณแม่เรียกไปกินข้าวอาจจะเป็นงั้นก็ได้เพราะว่าตอนนี้มันก็ ช่วงเย็นแล้วเนาะใช่ไหมทุกคน อย่าลืมกินข้าวกันนะครับตอนนี้เข้าสู่ตอนเย็นนะถ้าไม่กินเดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะ นะฮะโอ้สวัสดีมีคนเยอะจัง ไปด้วยไปด้วย ยืนรอไอ้นี่กันใช่ไหมรอ ก้อนลูกบอล นั่นไงใช่ไหมรอก้อนลูกบอลผ่านมันผ่านไปแล้วไปกันเลยอ้าว แล้วทำไมผมตายก้อนลูกบอลมันผ่านไปแล้วนี่ เอางงเลยนะฮะ เฮ้ย ไปเร็วโอเคไปได้แล้ว <laughs> เมื่อกี้ผมไปหลังก็ลูกบอลแต่ผมตายนะฮะผมงง เฮ้ย ผมไม่เข้าใจ เอาละไม่หลบอยู่ตรงนี้เขามากันหรือยังสองคนเมื่อกี้นะฮะ อ๋อเขากำลังมา โอเคโอเคผมไปกองนะ เพราะว่าผมมาถึงแล้วนะฮะ สวัสดีในนี้มีโอ้สวัสดีสติ๊ดตัวจริงนะฮะนี่ไงตัวจริงต้องเป็นสีฟ้านะครับ ย่าสวัสดีจ้า ทำไมท่าเดินคุณน่ารักจังเลย <laughs> คุณไปเรียนท่าเดินแบบนั้นมาจากไหนน่ะ ทำไมมันน่ารักนะฮะ ฮึบฮึบคุณสติ๊ดตัวสีชมพูเมื่อกี้เขาก็เดินแบบนี้ปะนะฮะจำไม่ได้แต่ท่าเดินเมื่อกี้น่ารักดีนะ ตอนแรกผมไม่ได้สังเกตผมก็เลยไม่จำไม่ได้ว่าคุณสติ๊ดสีชมพูเดินแบบเดียวกันหรือไม่นะอาจจะแบบเดียวกันละมั้งนะฮะ ใช่ไหม ใช่นะฮะ <laughs> นี่ไงเขาเหมือนกันเด้เลยต่างกันแค่สีอ๋อแล้วก็ขนตานะฮะ ตัวสีชมพูมีขนตาตัวสีฟ้าไม่มีขนตานะอ๋อมีที่ด้วย จะงอยเส้นผมนะฮะตัวผู้หญิงมีเส้นผมสองเส้นตัวผู้ชายไม่มีเส้นผม <laughs> ตัวผู้ชายหัวโล้นนะฮะแต่จริงๆจะว่าเขาหัวโล้นไม่ได้นะไอ้ที่เป็นสีนี่คือสีขนของเขานะฮะ ใช่ไหมเป็นสีขน เพราะฉะนั้นแล้วเขา มีขนแต่เขาไม่มีผมนะฮะ ฮึบ ฮึบ ฮะจึ๊บฮะจึ๊บ กระโดดดีๆทุกคนระวังตกนะฮะ ฮะจึ๊บจึ๊บ เฮ้ย มันมีร่องเยอะมากโอ้ยเมื่อกี้นึกว่าจะกระโดดไม่ถึงนะนั่น <laughs> ดีแล้วนะฮะที่กระโดดถึงถ้าไม่ถึงนี่ต้องกลับมาเดินใหม่โอ๊ย น้ำมูกไหลอีกละ เฮ้ย แย่ชะมัด แย่ชะมัดเมื่อไหร่จะหายเนี่ย เมื่อไหร่จะหายเป็นหวัด ตัวไม่ร้อนนะหัวก็ไม่ปวดแต่น้ำมูกไหลใช่เอาสวัสดีครับยืนทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย นี่ต้องไปหาบันไดมานะคุณบันไดอยู่ห้องนู้นน่ะฝั่งนู้นน่ะไปหาบันไดมาคุณคงไม่ได้หาบันไดมาใช่ไหมคุณลืมบันไดอ้าวนี่ใครวะเนี่ย มายืนบังท่อ <laughs> ยืนบังท่อทำไมเนี่ยนะฮะ นึกว่าตัวอะไรตอนแรกนะครับ ตอนแรกผมไม่รู้ว่าเป็นคนด้วยซ้ำเมื่อกี้เพราะว่า เขาติดอะไรไม่รู้เต็มตัวเลยนะฮะ นึกว่าตัวอะไรมายืนบังท่อ ที่แท้ก็คนนี่เองนะฮะ ฮึบโอ๊ยหัวติด หัวติดหัวติดเมื่อตะกี้หัวติด ออกมาแล้ว หมุนใช่ไหม หมุนหมุนนะฮะ โอเคหมุนวาว ฮึบ หมุนวาว ไปหมุนอีกอันอยู่ตรงนั้นนะฮะ เราต้องหมุนให้ครบใช่ไหมถ้าหมุนไม่ครบจะผ่านไม่ได้นะฮะ ใช่โอ้ย มันจะไหลอะไรนักหนาเนี่ยน้ำมูกเนี่ย ผมรู้สึกไม่ดีเลยจริงๆเฮ้ย เมื่อไหร่มันจะหายเมื่อไหร่มันจะหาย ถ้ากินยาพาราแล้วน้ำมูกจะหายไหลไหมทุกคนผมไม่ปวดหัวนะตัวก็ไม่ร้อนก็เลยไม่อยากกินเท่าไหร่ แต่ถ้ากินแล้วน้ำมูกหายไหลก็จะกินอยู่ <laughs> นะฮะ เฮ้ยเพราะมันรำคาญจริงๆรำคาญน้ำมูกไหลเนี่ยเอ้ย โอเค หายใจไม่ค่อยสะดวกนะฮะ ไปกันไปกันอย่าลืมกระโดดเพราะว่ามันมีร่องนะฮะให้เราตกอยู่ อย่า สบาย เราออกมาจากตรงที่เป็นร่องแล้วเรียบร้อยโอ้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 พัดลมยักษ์ ฮึบ ขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมใช่แน่นอนนะฮะ เพราะว่ามันไม่มีทางอื่นแล้วโอ้สวัสดีครับอ้าวตอนนั้นมีสติทอีกคนนึงนะฮะสวัสดีครับ คุณเดินแบบไหนอ๋อคุณเดินแบบเดิม <laughs> แบบนี้ก็ดีนะฮะ ตาลักดีนะแต่คุณกำลังตามมาจัดการผมใช่ไหม ผมหยิบปืนเลยนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ นี่ทำไมอยู่ๆผมก็เดินช้า ถ้าคุณจับผมได้คุณน่าจะวันช็อตผมแน่ๆเพราะงั้นผมไม่ให้คุณจับหรอกนะ อย่าอู้ระเบิดไปเลยนะฮะ ทำไมเขาระเบิด เขาอาจจะเป็นหุ่นยนต์ก็เป็นได้หุ่นยนต์สตีทนะฮะ ก็เลยระเบิดตูมตามถ้าเป็นคนไม่น่าระเบิดแบบนี้นะฮะ อุ้ย เปลี่ยนหัว โอ้ย จะอ้วก เอ้ย รู้สึกไม่ดีเลย ท้องไส้ปั่นป่วนนะฮะ เปิดประตู พัดลมอีกแล้วอ่ะอุ้ยแต่อันนี้ใหญ่กว่าเดิมนะฮะ มันพัดเราขึ้นไปสูงกว่าเดิมกว่าอันเมื่อกี้ที่เรา ไปเล่นนะฮะ เราต้องหลบเลเซอร์ เลเซอร์นี้ น่าจะเป็นเลเซอร์ที่แรง โดนทีเดียวน่าจะไปสวรรค์โอเค เราไม่โดนเราไม่โดนนะฮะ มีป้ายบอกให้ขึ้นบันไดโอเคขึ้นบันได ขึ้นมาแล้วก็มีป้าย โอเคให้เอาไปใช่ไหม เอาไปเลย เอามาวางตรงนี้ใช่ไหม ใช่แน่นอนนะฮะ เพราะถ้าไม่วางน่าจะไปไม่ได้ อือฮึ วางสวย เย่ ออกมาแล้วจ้ะโอ้สวัสดีครับ ตอนนี้เจอคุณสติทสีชมพูสักทีเล่นมาตั้งนานนะฮะเจอเขาแค่รอบเดียวคือตอนไล่เราตอนหน้าคุกนะฮะ <laughs> ส่วนนี้คือครั้งที่สองที่ได้เจอกันส่วนใหญ่เจอแต่กับสติทสีฟ้าปกตินะฮะ โอ้โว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 ้ ยิงปืนโอ้โหยิงปืนแล้วหัวล้อด้วยหัวล้อย้อผมเหรอ อย่างนี้คุณต้องโดนผมโจมตีเลย ฮ่าฮ่าฮ่าตีผมแล้วหัวเราะเหรอสนุกหรือไงผมก็สนุกเหมือนกันฮ่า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 ตายไปซะเย้ <laughs> เขาหัวเราะใส่ผมอ่ะ ผมรู้สึกไม่ดี เราต้องหัวเราะคืนนะฮะไม่งั้นเดี๋ยว จะเสียเปรียบ นะฮะใช่ โอเค น้ำมันหมดรถไปมีน้ำมันนะฮะ วิ่ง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 ตามลูกศรไปอ้าวลูกศรหาย ไม่มีลูกศรโอ้ตรงนั้นมีบันไดโอเค ขึ้นบันไดอย่างนั้นสินะ ใช่ไหมใช่ไหม ใช่แน่นอนนะฮะดูจากทรงละ ใช่ไหม ถูกทางแล้วเพราะว่ามีลูกศรนะครับ ลูกศรไม่เคยโกหก เย้ ฮ่าฮ่าถูกต้องถูกต้อง ฮึบไปกันเลย ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์นะฮะ สบายเราออกจากที่นี่เย้ ย่อออกมาแล้ว นี่คือชนะแล้วใช่ไหม ใช่แล้วนะฮะ ตรงนั้นมี exit ออก exit ตรงนั้นก็คือชนะเลยใช่ไหม ไม่ได้เปลี่ยนรูปตัวละครตัวเองเป็นสติทไม่ได้นะฮะ โอเคออกมาแล้วย่อชนะจริงนะฮะ ว้าว อยู่ท้องฟ้าก็แดงนะฮะ ทำไมมันดูน่ากลัวจังเลย แดงฉอนแดงฉอนแล้วนั่นมันอะไรวะนะ ตรงนั้นน่ะนะฮะ ผมว่าเราไปไม่น่าถึงมันคืออะไรไม่รู้อะ ถึงไหม ถึงปะถึงปะอยากรู้มันคืออะไรเห็นไกลๆนะฮะเมื่อกี้ คือฉันมาแล้ว ถึงไหมไม่ถึงอ่ะมันคืออะไรมองไม่ได้มองไม่ออกเพราะมันไกลเกิน <laughs> โธ่เสียงชะมัด